สวัสดีครับท่านผู้บริหารโรงเรียนคุณครูทุกท่านด้วยความเคารพครับวันนี้เฉลิมชัยไล้ฟสดนะครับก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องของข้อสอบออนไลน์นะครับ ซึ่ง ข้อสอบออนไลน์ ทุกวันนี้นะครับที่นิยมใช้กันก็คือเรื่องของการ เข้าไปทำบน Google Form นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเพราะว่าในช่วงโควิด แพร่ระบาดแบบนี้นะครับเด็กนักเรียนอาจจะต้องสอบเก็บคะแนนนะครับวัดผลประเมินผลผ่านข้อสอบออนไลน์นะครับทำข้อสอบบนโทรศัพท์มือถือหรือบนคอมพิวเตอร์นะครับก็ต้องใช้ ข้อสอบออนไลน์นะครับในการวัดผลประเมินผลเด็กนักเรียนช่วงนี้นะครับ ก็จะพา ไป ลองทำดูนะครับบน Google Form นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เมื่อเราเปิดหน้า Google นะครับจะมี ปุ่ม เก้า จุดตรงนี้นะครับ หรือเมนู เก้า จุด ให้ไปคลิกที่เมนูนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาที่ Drive นะครับ Drive จากนั้นนะครับก็จะมีงานที่เราเคยทำไว้นะครับ สำหรับท่านที่เคยทำงานไว้บน Google Drive นะครับมากมายตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับมาตรง เมนูด้านซ้ายนะครับคำว่าใหม่ คลิกคำว่าใหม่นะครับเลื่อนมาที่ Google Form นะครับ ตรงนี้นะครับ หลายท่าน คุ้นชินกับการนำไปสร้างแบบสอบถาม แบบสำรวจออนไลน์นะครับซึ่งจะเห็นว่าเขตพื้นที่นั้นได้ส่ง Google Form ไปให้ท่านผู้บริหารโรงเรียนสำรวจข้อมูลต่างๆนะครับโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ แต่ต่อไปเราจะดัดแปลง Google Form นะครับมาทำเป็นข้อสอบทำได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็มาคลิกที่ Google Form นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็จะมีฟอร์มไม่มีชื่อขึ้นแบบนี้นะครับ จริงๆอันนี้ก็คือหน้าตาที่เราพร้อมที่จะทำ แบบสอบถามหรือแบบสำรวจนะครับ เอาเป็นว่าเราลองมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เอาเมาส์มาคลิกแล้วก็ เปลี่ยนเป็นคำว่าข้อสอบออนไลน์หรือแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ชั้น วิชาอะไรครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาเมาส์คุมแบบนี้นะครับคุมดำแบบนี้นะฮะ แล้วไปคลิกตรงฟอร์มไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ อ่าก็จะได้ ชื่อแบบทดสอบออนไลน์เหมือนกันนะครับทั้งทั้งบนและล่างแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับจะเห็นว่า คำถามไม่ระบุชื่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนโจทย์หรือคำถามแต่ละข้อนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนช้อยนะฮะ เอาเป็นว่าเราลอง สร้างคำถามดูนะครับ หนึ่ง ประมาณนี้นะครับก็สอบ หนึ่งรวมกับสามได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ถ้าเด็กป หนึ่ง ก็อาจจะมี สอง สาม ช้อยนะครับถ้าเด็กโตหน่อยก็อาจจะเพิ่มช้อยเป็นสี่ช้อยนะครับเราก็จะคุ้นชินกับ สี่ช้อยนะครับเช่น สี่อันนี้ผมทำง่ายๆนะครับ คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็พิมพ์ ห้านะฮะเอาเมาส์ไปคลิกนะฮะมันก็จะเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับ หก เจ็ดประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สอบหนึ่งข้อนะฮะ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นแบบหลายตัวเลือกนะครับจริงๆแล้วก็สามารถทำข้อสอบได้หลายแบบนะครับเอาเป็นว่าเราเอาแบบ multiple choice ไปก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมาแนะนำข้อสอบแบบอื่นนะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะ ระบุข้อหน่อยก็ดีนะฮะข้อ ข้อหนึ่งนะครับ ผมจะใส่ตัวเลขไทยนะก็จะได้ไม่สับสนนะฮะ จากนั้นนะฮะถ้าเราจะทำข้อที่สองเนี่ย ให้แนะนำในการคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย เมนูคัดลอกนะฮะ แล้วก็ถ้าเด็กจำเป็นจะต้องทำข้อสอบก็คลิกจำเป็นตรงนี้ด้วยนะครับ จำเป็นนะครับแล้วก็คัดลอก ตรงนี้นะครับ จะเร็วนะครับเราจะทำข้อที่สองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มาแล้วเราก็มาเปลี่ยนข้อนะตัวนี้เป็นข้อ สองนะครับ อาจจะเป็นสองรวมกันกับ สามได้เท่าไหร่นะครับ นะใช้ตัวเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับตรงนี้ คลิกจำเป็นนะครับถ้าเราไม่ไม่เอานะฮะเราก็ลบตรงถังขยะตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่ามีสองข้อก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับ ถ้าทำแบบนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบสำรวจแบบสอบถามธรรมดานะครับ เราก็จะทำให้มันเป็นข้อสอบนะฮะ แล้วก็ต้องเฉลยด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีคะแนน ให้มาที่ รูปเฟืองนะฮะ คลิกที่เฟืองนี้นะฮะ เป็นการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนจากไอ้ทั่วไปเนี่ยมาเป็นแบบทดสอบ มาคลิกตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาแตะตรงนี้ แตะตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับมันก็จะมี ประมาณให้เราเลือกนะอันนี้สุดแล้วแต่นะครับ ประกาศคะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบภายหลังจากตรวจสอบด้วยตัวเองอะไรเนี่ยนะ ผู้ตอบสามารถดูคำตอบผิดถูกอันนี้เอาตามเขาไปก่อนนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับเสร็จแล้วมาคลิกบันทึก เรียบร้อยนะครับจากนั้น แบบสำรวจเราก็เปลี่ยนเป็นข้อสอบออนไลน์แล้วนะครับ เราต้องอะไรครับ เฉลยใช่ไหมครับ เนี่ยเอาเมาส์มาคลิกนะครับ ในพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับในแต่ละข้อมันจะมีเฉลยขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เราก็ไปเลือกนะครับหนึ่งรวมกับสามได้เท่าไหร่เราก็คลิกเฉลยเลยนะครับสี่ คลิกที่เฉลยคำตอบก่อนนะครับ ให้มาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราไปตั้งค่าเราเปลี่ยนจากแบบสำรวจหรือแบบสอบถามเป็นข้อสอบแล้วนะครับมันก็จะมามี เฉลยให้นะครับเราก็คลิกตรงเฉลยเราก็ไปเลือกนะฮะ แตะแบบนี้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มคะแนนตรงนี้ เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้นะครับข้อละหนึ่งคะแนนนะครับ ก็สุดแล้วแต่คุณครูจะ ให้คะแนน แต่ละข้อเท่าไหร่ เฉลยแล้วนะครับข้อหนึ่งเหลือข้อสอง เอา cursor นะครับมาคลิกแบบนี้นะครับก็จะมีเฉลยขึ้นมานะครับไปแตะที่เฉลยหรือไปคลิกที่เฉลยอีกนะครับ จากนั้นก็ไปเลือก choice ที่ถูกต้องนะครับ ห้านะครับแล้วก็ไปเพิ่มคะแนน หนึ่งคะแนนนะครับเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นก็คลิกตรงเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เราจะดูข้อสอบอย่างไรนะครับให้มาดูที่ลูกตานะครับ อ่านี่ผมทำให้ดูสองข้อก่อนนะครับ เห็นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับข้อสอบออนไลน์มีสองข้อแบบทดสอบออนไลน์ชั้นป สาม คณิตศาสตร์นะครับ ถ้าจะส่งลิงก์ให้ผู้ปกครองไป จะเอาลิงก์ไหนนะครับเอาตรงนี้นะครับเนี่ยลิงก์นี้เลยนะครับ ก๊อปลิงก์นี้ส่งไปในไลน์ ผู้ปกครองเลยนะครับ เด็กนักเรียนก็จะมาคลิกนะฮะเช่น หนึ่งรวมกับสามได้เท่าไหร่สี่นะครับ สองรวมกับสามได้เท่าไหร่ห้านะครับแล้วก็คลิกส่งตรงนี้นะฮะ เด็กเขาก็จะคลิกส่งนะครับปุ๊บนะฮะ ก็มีดูคะแนนได้ไหมได้นะครับ ตรงนี้ นะฮะดูคะแนนนะครับ ได้เต็มนะฮะ สองทับสอง นะฮะเนี่ย นะฮะ แค่นี้เองนะครับในเรื่องของ การทำข้อสอบออนไลน์บน Google Form ซึ่งปกติแล้วเราก็จะเอาไปทำแบบสอบถามแบบสำรวจนะครับวันนี้เฉลิมชัยไลฟ์สดนะครับแนะนำเรื่องของการทำข้อสอบออนไลน์บน Google Form นะครับ สงสัยสอบถามเข้ามาได้นะครับในไลน์ส่วนตัวสำหรับค่ำคืนนี้แจกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ